ครับก็ตามที่ได้เกิด ปัญหาภัยแล้งนะครับเกิดขึ้นในจังหวัดกระบี่ในหลายพื้นที่และโดยเฉพาะในเขต เทศบาลเมืองกระบี่นะครับ จนทำให้น้ำประปาขาดแคลนสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน นะครับในส่วนของอบจ.กระบี่นะครับ วันนี้เราก็ได้ร่วมกับอบต.ทับปริกนะครับแล้วก็สำนักงานที่ดินจังหวัดกระบี่นะครับเราลงไปสำรวจพื้นที่ ในบริเวณ หนองกกนะครับตรงบริเวณใกล้ๆโรงโม่หินนะครับตำบลทับปริกนะครับ เพื่อที่จะ ดูว่าพื้นที่ตรงนี้เราจะใช้เป็นพื้นที่ ในการที่จะขุดสระน้ำขนาดใหญ่นะครับเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามขาดแคลนได้หรือไม่นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็น ที่นสล.นะครับประเภทพลเมืองใช้ร่วมกัน เนื้อที่ 92 ไร่ นะครับ อยู่ที่ตำบลทับปริกนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีตาน้ำนะครับได้รับทราบข้อมูลจาก ผู้ใหญ่บ้านนะครับว่ามีตาน้ำอยู่ในบริเวณพื้นที่หลายจุดแล้วก็เป็นตาน้ำขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวบริเวณพื้นที่ก็ไม่มีชาวบ้านบุกรุกนะครับเป็นพื้นที่ที่ยังว่างเปล่าอยู่ แล้วก็สำนักงานที่ดินจังหวัดกระบี่ก็บอกว่า ในพื้นที่แปลงนี้เนี่ยถ้าเราจะใช้ดำเนินการในเรื่องของน้ำเนี่ยก็ไม่ต้องดำเนินการในเรื่องของการขออนุญาตอะไรสามารถที่จะดำเนินการได้เลยนะครับโดยองค์กรท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะสร้างระบบสาธารณูปโภคแบบนี้สามารถดำเนินการได้เลยซึ่งมันก็จะทำให้ลดขั้นตอนต่างๆไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นในแผนงานตรงนี้ก็หลังจากสำรวจวันนี้แล้วต่อไปเราก็จะ รังวัดสอบเขตนะครับเพื่อที่จะให้แนวเขตแน่นอนแล้วก็มาสำรวจออกแบบนะครับแล้วก็ประมาณราคานะครับซึ่งก็จะเริ่มดำเนินการ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับเพื่อให้ทันกับการเข้า แผนงบประมาณของปี 69 นะครับซึ่งเราตั้งเป้าว่าจะใช้งบยุทธศาสตร์จังหวัด หรือไม่ก็งบกลุ่มจังหวัดนะครับเพราะว่า ดูแล้วน่าจะเกินศักยภาพของอบจ.นะครับและก็อบต.ทับปริกนะครับ ซึ่งก็คิดว่าหลังจากนี้นะครับก็จะได้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปแล้วก็ที่สำคัญก็คือโครงการในลักษณะนี้ซึ่งเป็นโครงการเกี่ยวเรื่องน้ำเนี่ยมันจะต้องผ่านการแอปพรูฟหรือว่าการตรวจสอบการอนุมัติจาก สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าไทยวอเตอร์แพลน นะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องเร่งดำเนินการนะครับเพื่อให้ทันกับการส่งโครงการเพื่อของงบประมาณในปี 69 ครับ ซึ่งก็เชื่อว่าถ้าโครงการนี้แล้วเสร็จนะครับ ก็คงจะช่วยบรรเทาในเรื่องของการขาดแคลนน้ำโดยเฉพาะในเขตเมืองนะครับ ในเขตตัวเมืองกระบี่เนี่ยได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าน่าจะเก็บ กากน้ำได้เป็นประมาณเป็นล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ